บอสครับ อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บอสครับ นี่ผมดูไลฟ์ใน YouTube ตลอดเลยนะครับ แต่แต่ว่าไม่ทันตอนตอนตอนไลฟ์นะครับ ผมดูย้อนหลังครับ
ครับเพิ่มยอดวิว
ยินดีครับยินดีครับ ชอบมากเลยครับ ช่วยแบบความรู้สึกผมได้
กดไลค์ได้นะครับ ยิ้มแย้มได้เลย ขอบคุณครับ
ได้เจอพี่นิ้วกลมก็รู้สึกยินดีมากครับอ่านผลงานมาหลายอันแต่ไม่เคยเจอตัวจริงเลยวันนี้ก็รู้สึกเป็นแรงบันดาลใจทุกครั้งในการใช้ชีวิตหรือว่าในการค้นหาความสุขของตัวเองในหลาย ๆ อย่างอะครับผมเอ่อผมว่าเป็นเรื่องที่ดีอะครับผมเพราะถ้าเกิดคนเราเริ่มอ่านมากขึ้นเราก็จะเริ่มศึกษางานศึกษารายละเอียดต่าง ๆ ของเรามากขึ้นไปเรื่อย ๆ ใช้เวลาว่างนอกจากจะเล่นเกมเล่นอะไรแล้วก็อาจจะเปลี่ยนลองมาอ่านหนังสือดูบ้างมันก็ใช้ได้อะครับผมอาจจะแบ่งสักอาทิตย์หนึ่งอ่านหนังสือสักวันหนึ่งหรืออะไรเงี้ยครับมันก็โอเค